สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะบอนสีสวยๆ เอฟ ซี ชอบบอนสีอะไร ชื่ออะไรจดไว้นะคะ วันนี้ป้าแมวขายในราคาห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ถางละห้าสิบบาทค่ะ ในกระถางมีสองต้นบ้างสามต้นบ้างนะคะเอาไปห้าสิบบาททุกกระถางนะคะ ค่าจัดส่งของป้าแมวนะคะ ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ ค่าจัดส่งจะจะแพงนิดนึงนะคะ เอฟ ซี เพราะว่ากระถางดินมันเก่าแล้วก็หนักมากนะคะป้าแมวขอค่าส่งเจ็ดสิบบาท แต่บอนราคาถูกนะคะห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นเบอร์โทรของป้าแมวค่ะ นี่นะคะ โทร add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มต้นนี้ก่อนนะคะ ราศีพฤษภนะคะ เอฟ ซี มีอยู่กระถางเดียวนะ มีอยู่กระถางเดียวค่ะ เอาไปห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ ค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ จังหวัดกาญนะคะ ได้ไปเป็นพุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เอาไปห้าสิบบาทค่ะ มีกระถางเดียวจ้ะ อันนี้เป็นจังหวัดตรังค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ จังหวัดตรังเป็นบอนใบกลมนะคะ เอาไปห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ มาต้นนี้นะคะ เรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์สีเขาจะกัดออกแดงชมพูนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวโตไปจะกัดสีนะคะ ไม่ใช่อยู่เขียวแบบนี้นะ ถ้า เอฟ ซี ซื้อไปแล้ว กัดสีแล้วส่งมาให้ป้าแมวดูนะคะ เขากัดสีสวยมากค่ะ เรียกทรัพย์นะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เอาไปห้าสิบบาทจ้ะ แล้วก็ มัคควานนะคะ มัคควานมีต้นเดียว เอาไปห้าสิบบาทนะคะ มาด้านนี้นะคะ ดาริกา ดาริกาเป็นบอนที่กัดสีสวยอีกต้นหนึ่งนะคะ คู่ไปกับเท้าแออ เดี๋ยวนะ สิริพรนะคะ คู่ไปกับสิริพร สิริพรเนี่ยเขาแผงมาจากชายชนนะคะจะแดงหมดทั้งใบเลยนะ เอาไปห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ เอฟ ซี หริกุลชัยค่ะ วันนี้มีมาต้นเดียวค่ะ มีต้นเดียวนะคะ ไปห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ หริกุลชัยนะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะ เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางห้านิ้วก่อนนะคะ ห้านิ้วก่อน พอเขาโตแล้วก็เปลี่ยนเป็นหกนิ้วตามลำดับไปเนาะ ค่ะ บอนจะงามไม่งามอยู่ที่การเราเปลี่ยนดินเขานะคะ เอฟ ซี อยู่ที่การเปลี่ยนดิน ดินแน่น เอฟ ซี รีบเปลี่ยนดินนะคะ รากจะไม่เดิน หัวจะไม่โต แล้วใบก็จะอยู่ใบเดียวสองใบ อยู่แค่นั้นเองนะคะ เอฟ ซี บอนสีนะ จะอยู่แค่นั้นเองจะจะไม่โตนะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนดินนะคะ ค่ะ ต่อมาเป็นคุณหญิงทองม้วนค่ะ มีกระถางเดียวนะ เอฟ ซี เอาไปห้าสิบบาทนะคะ ป้าแมวขายให้บอนสีวันนี้ถูกมากเลยนะคะ ต่อมาต้นนี้ค่ะ บันดาลทรัพย์คู่ไปกับนายทองเหม็นนะคะ ห้าสิบบาทจ้ะ ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี มาต้นนี้นะคะ ปู่ขาว ปู่ขาวเวลาโตมาเขาจะกัดสีสวยมากนะคะป้าแมวเคยส่งต้นต้นแม่ที่กัดสีแล้วไปให้ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ สวยนะ อันนี้ อันนี้ถ้าไม่เป็น อ่า มณีล้อมเพชรก็จะเป็นนาคเมืองนนท์นะ คู่ไปกับปู่ขาวนะคะ เอาไปห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้พายจันทร์ค่ะ พายจันทร์จะเป็นบอน บอนป้าอีกต้นหนึ่งนะคะ พายจันทร์นะ คู่ไปกับลูกไม้นะคะ ได้กระถางนี้ได้ไปสองต้นค่ะ เอาไปห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ นี่นะคะป้าแมวมีบอนสีสวยๆมาฝาก เอฟ ซี นะวันนี้นะ มาต้นนี้นะคะ เอฟ ซี ริมขอบฟ้าเปิดหน้าด่างมาแบบนี้เลยนะ ต้นนี้ กระถางนี้ได้ไปสามสายพันธุ์นะ ใบเรียวยาวนี่น่าจะเป็นหงดารุณนะคะ อีกต้นหนึ่งก็ เป็นอะไรฤาษีอะไรนะป้าแมวอ่านชื่อก่อน ฤาษีมงคลนะคะฤาษีมงคลนะนี่นะคะฤาษีมงคล ในกระถางนี้ได้ไปสามต้นนะ มีริมขอบฟ้านะคะฤาษีมงคล แล้วก็ใบนี้ป้าแมวคิดน่าจะน่าจะเป็นหงดารุณนะคะ ห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ ส่วนมาด้านนี้นะคะ ถุงเงินถุงทองค่ะ เอฟ ซี อันนี้เรียกถุงเงินถุงทอง หูมิกกี้เมาส์นะคะ หูมิกกี้เมาส์นะ นี่นะคะ หูเขาจะเป็นมิกกี้เมาส์นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เอาไปกระถางละห้าสิบบาทเท่ากันทุกกระถางนะคะ ในกระถางมีสองต้นบ้างนะคะนี่นี่ป้าแมวตัดใบเขาทิ้งนะนี่นะคะ จะ ตัดใบเขาทิ้งค่ะ มีสองต้นบ้าง มีต้นเดียวบ้างนะคะ แต่ต้นนี้มีต้นเดียวนะ บอกไว้ก่อนมีต้นเดียวจะว่าป้าแมวนะ คือห้าสิบบาทเท่ากันทุกกระถางค่ะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะ เป็นเหล้าปี่นะคะเหล้าปี่อยู่ใน ตับสามก๊กนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี นี่นะคะ เหล้าปี่เนี่ยจะกัดสีสวยนะคะ วันนี้ป้าแมวมีมาแค่สี่กระถางนะคะ เอาไปกระถางละห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะเหล้าปี่นะห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย อ๋อ สีปาดสีปาดนะคะ นี่นะคะ เขาก็ยังยังยังเล็กอยู่แต่เลี้ยงนอกตู้ได้หมดทุกกระถางแล้วนะคะ เป็นบอนนอกตู้นะ เอาไปห้าสิบบาทค่ะ มีอยู่สองกระถางนะคะ สีปาดนะ มาด้านนี้ค่ะ อันนี้ป้าแมว <laughs> อัน ระหว่างพระลักษณ์กับพระรามเนี่ยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ แต่ไม่ใช่กุมภกันแน่นอนนะ เนี่ยนะ เอฟ ซี มันจะเป็นสะโพกกว้างกับสะโพกแคบอะนะ อันนี้ ใบก็ยังไม่โตมากนะ แต่ว่าเขากัดสีแล้วเป็นไม้เป็นไม้ที่แยกหน่อนะคะ ไม้แยกหน่อเนาะนี่นะ เอาไปกระถางละห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ เอฟ ซี อยู่ในตระกูล อ่าพระลักษณ์พระรามนะคะ ดับรามเกียรติ์เหมือนกันนะคะ ต่อมา องค์หญิงทอฝันค่ะ มีกระถางเดียวค่ะ เอาไปห้าสิบบาทจ้ะ หงดารุณวันนี้มีมาแบ่งปันแค่สามกระถางนะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี สีเริ่มมาแล้ว เอฟ ซี เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอได้เลยนะ ทั้งสามกระถางค่ะ มากระถางนี้ค่ะ เป็นพระโมคคัลลานะคะต้นนี้นะ ไม่ใช่พิกุลทองนะคะ อันนี้พระโมคคัลลาค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะ เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วจ้ะ นี่นะคะ เอฟ ซี ไปถึงไปเปลี่ยนดินใหม่นะ เอาไปห้าสิบบาทนะคะ พระโมคคัลลาค่ะ มาต้นนี้เป็นบอนเก่านะคะ นางเกาสุริยานะคะ เอฟ ซี นางเกาสุริยาจะสวยมากเลยนี่นะคะ มีมาแค่ฟอร์มกอเดียวนะคะ เอาไปห้าสิบบาทจ้ะ มีมาแค่กระถางเดียวนะคะ ห้าสิบบาท อันนี้เป็นบอนป้ายอีกกระถางหนึ่งนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เท้าลำไพนะคะ เอฟ ซี เท้าลำไพนะคะ สองต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ เท้าลำไพนะคะ จะเป็นเท้าลำไพแดงนะคะอันนี้ป้ายครึ่งหนึ่งเลยนะ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ มัคควานนะคะ มัคควานในนี้จะต้นใหญ่หน่อยเนาะ ต้นนี้ป้าแมวขอเจ็ดสิบบาทจ้ะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีราคาห้าสิบบาท เจ็ดสิบบาท มีมาแบ่งปัน เอฟ ซี เท่านี้นะคะ ค่ะ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อป้าแมวด้วยนะคะ บอกต่อว่าว่าแมวมีบอนสีสวยๆ มาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ ค่ะ พรุ่งนี้ป้าแมวก็มีบอนสีมาลง YouTube ให้ เอฟ ซี ดูอีกนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นกอใหญ่ๆ เป็นไม้สร้างหัวแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นไม้สร้างหัวเหมือนกัน แต่ว่าเขายังเล็กอยู่ แต่ว่ากัดสีออกมาแล้วสวยมาก นี่เป็นไม้เกือบปีแล้วนะคะ อันนี้ที่ป้าแมวมาให้ดูเนี่ยนะ เกือบปีแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า